สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำบุญไหว้พระกันที่วัด เวฬุวนาราม หรือวัดไผ่เขียว อำเภอดอนเมือง กรุงเทพมหานครนะครับ ชมถ้ำนาคา แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของดอนเมือง unseen ของดอนเมืองนะครับ ชมองค์ปู่พญาอนันตนาคราช ที่วัดเวฬุวนาราม หนึ่งเดียวในกรุงเทพ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติวัดเวฬุวนารามหรือวัดไผ่เขียวนะครับ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ในแขวงดอนเมือง เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร มือนี้มีเนื้อที่ประมาณ เก้าไร่สามงาน ปัจจุบันมีพระครูวิวิทธรรมนุสิทธิ์วชิระอริยวาที ด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสคณะแขวงศรีกันทุ่งสองห้อง เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน รูปที่ สิบสาม ของวัดไผ่เขียวนะครับ วัดเวฬุวนารามสร้างเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่ ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดิมบริเวณนี้เป็นหนองป่ากก ตั้งอยู่ที่บ้านศรีกัน ตำบลศรีกัน อำเภอตลาดขวัญ แขวงเมืองนนทบุรี ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง จาริก จาริกมาจำพรรษาอยู่ สถานที่บริเวณแห่งนี้ ชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างที่พักสงฆ์ ให้จำพรรษา และเมื่อพระภิกษุรูปนั้นได้จากไปแล้ว ชาวบ้านจึงได้นิมนต์พระอาจารย์แปลกมาพักจำพรรษาแทน ต่อมาได้เป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัดไผ่เขียว จึงได้รับ ที่วัดไผ่เขียวนี้ได้รับพระราชทานที่นาจากรัชกาลที่ห้า คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้เป็นธรณีสงฆ์ ปรากฏในโฉนดที่ดินฉบับที่ สี่หนึ่งห้าศูนย์ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าแผ่นดินสยามให้ไว้เป็นสำคัญแก่ ที่นาธรณีสงฆ์วัดกก เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม รศหนึ่งสองศูนย์ ชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดกก ต่อมาในสมัยพระอาจารย์ทองซึ่งเป็น เจ้าวัดรูปที่สี่ ของวัดนี้ชาวบ้านได้ถวายบ้านแบบโบราณ ได้สร้างกุฏิถวายสองหลังพร้อมทั้งปลูกต้นไผ่ล้อมบริเวณวัด และได้เปลี่ยนชื่อวัดมาเป็นวัดไผ่เขียวตามสภาพวัดที่มีต้นไผ่สีเขียวโดยรอบ และชาวบ้านในละแวกนั้นได้ช่วยกันสร้างพระอุโบสถ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในสมัยรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่วัดเวฬุวนารามหรือวัดไผ่เขียวมีเจ้าวาดทั้งหมดสิบสามรูปก็คือ หนึ่งพระอาจารย์แปลก สองพระอาจารย์เพลิน สามพระอาจารย์แต้ม สี่พระอาจารย์ทอง ห้าพระอาจารย์ปื้ม หกพระอาจารย์สอน เจ็ดพระอาจารย์นนท์ แปดพระอาจารย์เดี่ยว เก้าพระครูสังฆลักษณ์ พระอาจารย์พยุง สิบพระอาจารย์ยวง สิบเอ็ดพระพระใบดีกาวิงหรือพระอาจารย์วิงนะครับ สิบสองพระครูชัยสารสุนสุนทรสิงห์ชัยสาโรจน์ สิบสามก็คือพระครูวิวิทธรรมนุสิทธิ์ด็อกเตอร์วชิระอริยวาทีเป็น รองเจ้าวาดคณะแขวงศรีกันและทุ่งสองห้องเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันองค์ที่สิบสามนะครับ มาเราไปดูประวัติพญาอนันตนาคราชกันนะครับ ประวัติพญาอนันตนาคราชท่านทรงเป็นพระโอรสองค์แรกในพระฤาษีกัสสปะและนาง มัสสุลุ ครูบาอาจารย์สื่อเอกฉันท์ให้ยึดตำนานนี้ พญาอนันตนาคราชทรงเบื่อหน่ายความวุ่นวายของพี่น้องและได้เข้าเฝ้าถวายงานอยู่ในเกษียณพระสมุทร ให้พระนารายณ์นอนเป็น หลังเป็นแท่นบรรทมขององค์พระนารายณ์ พญานาคราชนั้นมี พันเศียร ขดตัวอยู่กลางเกษียณสมุทร พญานาคราชทรงมีเดชและพระบารมีมากพละกำลังหานาค องค์ไหนเทียบเทียนได้และมีพระมเหสีหลายพระองค์ ทรงมีใจรักเทิดทูนในพระนางอุสาอนันทวดี ศรีชายาคู่พระบารมี พญาอนันตนาคราชมีพระโอรสที่จุติแดนเทพไม่ใช่ภูมินาถเพียงพระองค์เดียวคือพญาเพชรพัฒนาคราชนอกนั้นพระโอรสพระธิดาเป็นนาคภูมิจุติ ทรงบำเพ็ญ จริยวิสัยในดินแดนพรหมเพื่อบำเพ็ญบารมีพร้อมสำเร็จ อริยบุคคล ในการพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้ารวมกับพระชายาคือพระนางอุสาอนันตวดี ในประเพณีของลัทธิบูชาพญานาคของศาสนาพื้นบ้านดั้งเดิมของไทยและ วิญญาณนิยมพญาอนันตนาคราชได้รับความนิยมในการนับถือและกล่าวเป็นอันดับรองจากพญานาคนาวสีสุโธแห่งป่าคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีภาคอีสานซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางของลัทธิ บูชาพญานาคที่สำคัญของประเทศไทยนอกจากนั้นยังใช้เป็นชื่อ และสัญลักษณ์ของเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชของขบวนพยุตา ทางชลมารที่สำคัญของไทย ในศาสนาหลายที่มีการอุทิศให้เป็นเสกสนาคองค์นี้โดยที่มีชื่อเสียงปรากฏได้แก่ ศาลพ่อปู่พญาอนันตนาคราชจังหวัดมุกดาหารภาคอีสานซึ่งอยู่บริเวณใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวสองนะครับ ศาลพญานาคราชเจ้าวิสุทธิเทวาซึ่งอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอันเป็นหนึ่งในศาลพญานาคทั้งสี่ที่มีความสำคัญ ในฐานะ เทพรักษ์ของอำเภอบางพลีที่ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศของบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ วัดเวฬุวนารามนะครับ โดยพระครูวิวิทธรรมนุสิทธิ์ด็อกเตอร์ ได้สร้างองค์พระมหาเจดีย์ พระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐานณวัดเวฬุวนารามหรือวัดไผ่เขียว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พร้อมทั้งได้สร้างถ้ำนาคา ไว้ด้วยไฟเบอร์กลาสอันสวยงามซึ่งอยู่ชั้นหนึ่งด้านล่างของ เอ่อพระมหาเจดีย์ นะครับ ได้สร้างเป็นถ้ำนาคาพญาอนันตนาคราชเก้าเศียร ซึ่งเปิดให้ชม ในวันพระหรือวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สิบแปดนาฬิกา นะครับ ถ้ำนาคาวัดไผ่เขียวซึ่งอยู่ในพระมหาเจดีย์ชั้นหนึ่ง ของวัดเวฬุวนารามวัดไผ่เขียวเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนดอนเมืองมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล สิบสอง ครั้งต่อปีและมีกิจการบวชชีพราหมณ์เป็นระยะ ภายในกว้างขวางร่มรื่นสะอาดมีจุดเช็คอินและจุดถ่ายรูปสวยงามหลายๆจุด การเดินทางไปที่วัดเวฬุวนาราม หรือวัดไผ่เขียวนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือสามารถนั่งแท็กซี่มาลงที่สนามบินดอนเมือง แล้วข้ามถนนมาตรงหน้าวัดดอนเมืองนั่งรถสองแถวสายวัดดอนเมืองไปเคหะดอนเมือง ก็จะลงหน้าวัดไผ่เขียวได้เลยหรือใกล้ที่สุดก็คือ รถไฟฟ้าสีชมพูลงสถานีแจ้งวัฒนะ สิบสี่ แล้วนั่งวินเข้ามาประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงวัดไผ่เขียวเลยนะครับ สวัสดีครับ